สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งและโค้ชพิรัตน์นะครับจาก Fit Coach Thailand จะมาเล่าให้ฟังถึง 5 อาหารที่ทำให้เราเป็นโรคเกาต์ นะครับหรือคนที่เป็นเกาต์อยู่แล้วมีอาการรุนแรงมากขึ้นนะครับเรามาดูกันนะฮะว่าอาหารที่เรากำลังจะบอกถึงเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง เพื่อเปรียบเทียบให้ง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวโค้ชพี่โหน่งเนี่ยนะฮะจะพาไปกินอาหารมื้อเช้าด้วยกันหรือมื้อเที่ยงก็ได้นะครับอาหารที่เราจะสั่งจริงๆเป็นอาหารที่ธรรมดามากๆนะฮะอาหารชามแรกที่เราจะสั่งเนี่ยนะครับเป็นต้มเครื่องในนะครับเผ็ดเข้มข้นมากนะครับนี่คือชามที่ 1 อาหารรายการที่2เนี่ยนะครับจำเป็นต้องสั่งเพราะร้านนี้อร่อยมากนะครับก็คือปีกไก่ทอด รายการที่ 3 แน่นอนจะต้องมีผักบ้างใช่ไหมฮะนะครับถ้ามีผักบ้างเนี่ยนะครับก็ขอสั่งเป็นอะไรดีล่ะหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งก็แล้วกัน เครื่องดื่มนะครับก็ขอเป็นชาเย็น หรือกาแฟเย็นก็ได้แหมกลางวันแบบนี้ถ้าได้จิบเบียร์สักนิดนึงก็จะได้รู้สึกว่าชุ่มคอดีทีเดียวนะครับนี่คือรายการอาหารที่สั่ง เชื่อไหมฮะรายการอาหารที่สั่งก็บอกว่าธรรมดาธรรมดาที่คนทั่วไปกินกัน แต่อาหารเหล่านี้แหละครับเป็นตัวเร่งในการทำให้คนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยนะครับเป็นโรคเกาต์รุนแรงขึ้นเดี๋ยวพี่โหน่งจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง อาหารกลุ่มแรกเนี่ยนะครับที่เล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วนะฮะก็คือเครื่องในสัตว์นะครับถ้าเราเป็นโรคเกาต์เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องในสัตว์เพราะเครื่องในสัตว์ถ้าเราทานมากๆอาการเกาต์จะรุนแรงนะครับอาหารตัวที่ 2 ก็คือสัตว์ปีกทั้งหลายที่เราสั่งปีกไก่ทอดเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเร่งอีกเช่นเดียวกัน รวมทั้งถ้าเป็นผักเนี่ยนะฮะก็พวกยอดผักต่างๆนะครับเช่นยอดตำลึงนะครับฟักแมวนะครับยอดคะน้ายอดกระถินยอดชะอมพวกนี้ละฮะนะครับหรือว่ายอดสะเดานะครับชอบมากเหมือนกันนะครับสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ยนะฮะพวกนี้เขาเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีสารตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าพิวรีนเนี่ยนะครับทำให้โรคเกาต์เป็นอาการรุนแรงขึ้นนะครับยังไม่พอเนี่ยนะครับเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอยู่นะครับเช่นกาแฟเย็นชาเย็นที่เขาใส่เป็นน้ำตาลฟรุกโตสแทนนะครับหรือ fructose corn syrup พวกนี้นะครับเป็นน้ำตาลที่มีความหวานสูงมากนะครับนิยมตามร้านกาแฟทั่วๆไปนะครับที่เรียกว่าไซรัปไซรัปทั้งนั้นแหละฮะพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวเร่งเหมือนกันนะครับรวมทั้งในน้ำอัดลมด้วยน้ำอัดลมน้ำตาลที่เรากินหวานๆเนี่ยนะครับเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะครับไม่ใช่น้ำตาลทรายทั่วๆไปนะครับเพราะราคาถูกกว่าแล้วมันก็มีความหวานมากกว่านะครับเพราะงั้นพวกนี้เป็นตัวเร่งทั้งหมดรวมทั้งสุดท้ายที่กำลังจะบอกทุกคนว่าถ้าเราเป็นโรคเกาต์อยู่หรือกำลังเป็นหรือคนข้างบ้านเป็นหรือเรากลัวความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยนะครับแอลกอฮอล์ไม่ว่าเป็นเหล้าเป็นเบียร์นะครับพวกนี้เป็นตัวกระตุ้นเช่นเดียวกันที่ทำให้โรคเกาต์ของเรารุนแรงขึ้นนะครับนั่นคือ 5 อาหารที่อยากจะสรุปให้ฟังในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามโค้ชเภสัชพี่โหน่งนะครับและกดไลค์กดแชร์มาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ